Oh, hello, hello ここにいるよ。電子をたどって始まりの場所へ。
เอาแตกไอสัตว์ กูล่ะกูก็จะแตกแล้ว กูว่าแค่มึงมีอีกใช่ไหม มึงไม่ได้มีแค่ตัวเดียวใช่ไหมกูรู้ <coughs> ฉันรู้นะฉันรู้ ฉันรู้นะฉันรู้ ยังมีอีกใช่ไหมฉันรู้นะ ห้องน้ำครับผม
วิ่งไปหน้าพี่โดนแล้ว
โอ้ยเฮียไม่ตายสัตว์ กูตองมาเพียบเลยว่ะ เดี๋ยวก่อนก่อน เดี๋ยวก่อนไหมนึง เอาแตกไอ้สัตว์
มาละ ไปบ้าน
ถ้าอยู่บนเขาตัวนึง
โอ้ย
เซฟ
เอ้าแตกหมดเลยเหรอ ฮัลโหล อาร์เซลเหรอวะ ธรรมดา พอผมเล่นดีก็หาว่าโปร เล่นโง่ก็โดนด่าควาย <laughs>